ในคลิปนี้นะครับก็ต่อเนื่องจากคลิปที่ผมได้แจกตัวเทมเพลตที่เป็นฟองข้อความไปให้กับเพื่อนๆได้ดาวน์โหลดไปใช้งานนะครับ ทีนี้มีคำถามจากคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับที่ถามกันเข้ามาว่าถ้าเราจะกำหนดการเคลื่อนไหวให้กับตัวข้อความหรือว่าตัวฟองข้อความที่เป็นเทมเพลตที่ผมแจกไปให้ในคลิปนั้นนะครับ จะมีวิธีการทำยังไงนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยมาแชร์เทคนิคในการที่จะกำหนดการเคลื่อนไหวให้กับตัวเทมเพลตที่แจกไปนะครับ วิธีการทำยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปสอนคลิปนี้กันเลยครับ ก็มาที่ตัวเทมเพลตของตัวฟองข้อความที่แจกไปนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดาวน์โหลด และก็ติดตั้งไปในแอป lumafusion เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีที่เทมเพลตของตัวเมนู Title นะครับ เมื่อแตะเข้ามานี่นะครับของเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ หลังจากที่ติดตั้งไปแล้ว ทีนี้มาดูวิธีการเอาไปใช้งานนะครับ ผมจะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เราไปนำตัวเทมเพลตที่เราจะมากำหนดการเคลื่อนไหวนี่นะครับ มาใช้งานตัวอย่างนี้ผมจะเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ มาใช้งาน ก็ลากลงมาเลยนะครับ ในเบื้องต้น พอลากลงมาเสร็จแล้วนะครับ ในขั้นต้นก็กำหนดความยาวของตัวเทมเพลตของฟองข้อความอันนี้นะครับ ว่าเราจะให้มีความยาวที่เท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าผมยาวประมาณสัก 3 วินาทีแล้วกันนะครับ ไม่มากไม่น้อย ประมาณนี้ คราวนี้มาถึงวิธีการที่เราจะทำให้ตัวฟองข้อความอันนี้มันเคลื่อนไหวนะครับ ก็อย่างที่ผมได้เคยบอกไปในคลิปก่อนๆนี้นะครับ ว่าเวลาที่เราจะ กำหนดการเคลื่อนไหวให้กับวัตถุอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับ เราอาจจะต้องมีภาพอยู่ในหัวก่อนนะครับ ว่าเราอยากจะให้มันเคลื่อนไหวแบบไหนนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ที่ผมคิดเอาไว้ก็ง่ายๆเลยก็คือจะให้ตัว pop-up สีแดงนะครับ ตัวฟองข้อความเนี่ยเด้งขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยตัวข้อความนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่ 2 จังหวะที่มีการเคลื่อนไหวติดๆกันเลยนะครับ ก็คือตัวฟองข้อความก่อนที่เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวข้อความอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการที่เราจะทำให้มันเคลื่อนไหวนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้เราทำการ Copy Layer นี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก1 Layer นะครับ โดยที่มาที่เครื่องมือตรงนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องหมายบวก แตะจิ้มเข้าไปเลยนะครับ ตัว Layer นี้ก็จะถูก Copy ขึ้นมาวางซ้อนกันไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่ Layer อันไหนก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งผมจะเข้ามาที่ Layer ด้านล่างก่อน จากนั้นก็มาที่เมนู Title อีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ผมก็จะลบตัวข้อความออกไปก่อนนะครับ Layer นี้ลบข้อความนะครับ จิ้มลบถังขยะที่ด้านหลังของ layer ข้อความก็จะเหลือเฉพาะ layer ที่เป็น layer ของ shape ที่เป็นสีแดงนี่นะครับ ที่เป็นฟองข้อความนะครับ ก็จะเหลือแค่ layer เดียวแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกลับออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ครับ เช่นกันครับมาที่เลเยอร์ด้านบนนะครับเลเยอร์นี้เราก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่งเหมือนเดิมครับในรอบนี้เราก็จะทำสลับกันนะครับเราจะเก็บตัวข้อความเอาไว้นะครับแล้วก็มาลบเลเยอร์ที่เป็นเลเยอร์ shape นะครับหรือฟองข้อความที่เป็นสีแดงอันนี้แตะที่ถังขยะทิ้งไปได้เลยนะครับแล้วก็คราวนี้ก็จะเหลือแค่1เลเยอร์นะครับเสร็จแล้วกลับออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตัวเลเยอร์ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเลเยอร์ของฟองข้อความนะครับด้านบนก็จะเป็นเลเยอร์ที่เป็นข้อความนะครับเราจะเริ่มต้นกำหนดการเคลื่อนไหวนะครับให้กับตัวเลเยอร์ที่เป็นเลเยอร์ของฟองข้อความก่อนนะครับก็คือด้านล่างเรากลับเข้าไปที่หน้าปรับแต่งอีกครั้งหนึ่งครับ ในรอบนี้นะครับมาที่แถบเมนู Frame and Fit ครับจากนั้นนะครับเราจะใช้เครื่องมือตัวนี้ครับที่เราเรียกกันว่า Keyframe นะครับหลายๆคนก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับจากการใช้ตัวแอป lumafusion มาได้สักระยะหนึ่งเราก็จะทราบว่าเครื่องมือ Keyframe เนี่ยมันจะมีประโยชน์ในการที่เรากำหนดการเคลื่อนไหวให้กับวัตถุที่อยู่บนคลิปวิดีโอของเรานะครับก็ เลื่อนแถบเวลาตัวนี้นะครับให้มาอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะครับเป็นจุดแรกนะครับจากนั้นก็แตะปุ่มบวกตรงนี้ครับเพื่อกำหนด Keyframe ในจุดแรกนะครับ จุดแรกนี้นะครับผมจะให้ตัวฟองข้อความเนี่ยมันอยู่ที่ 0% เลยแบบนี้นะครับจะไม่เห็นตัวฟองข้อความนะครับจากนั้นเราจะตั้งหน่วงเวลาครับ ผมจะตั้งหน่วงเวลามาที่3เฟรม ก็เคาะมา3เฟรมนะครับโดยใช้เครื่องมือนี้นะครับแตะ3ครั้งนะครับ1 2 3ดูตัวเลขตรงนี้ประกอบก็ได้นะครับตรงนี้จะบอกตำแหน่งของเฟรมที่เราเลื่อนมานะครับในขั้นตอนนี้นะครับเราเลื่อนแถบเมนูไซส์ตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับขนาดความใหญ่ของตัวฟองข้อความขนาดเดิมเนี่ยก็คือ100ให้สังเกตตรงนี้นะครับนี่ตัวเลข100ในจุดนี้ผมจะให้มันเลย100ไปนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการใส่ลูกเล่นให้กับการเคลื่อนไหวนะครับโดยที่จะมาสักประมาณ100นิดๆประมาณนี้ก็ได้ครับ109ก็ได้เสร็จแล้วก็ตั้งหน่วงเวลาจุดที่3ครับ อีก3เฟรมนะครับคราวนี้ผมจะรีเซ็ตนะครับ ให้ตัวฟองข้อความเนี่ยกลับไปที่100เหมือนเดิมแล้วที่เรามาลองดูกันนะครับว่าหลังจากที่เรากำหนด keyframe เรียบร้อยแล้วเนี่ยการแสดงผลเป็นยังไง นี่นะครับสังเกตได้ว่าตัวฟองข้อความเนี่ยเด้งขึ้นมาพอถึงจุด keyframe จุดที่2นะครับมันจะมีขนาดที่ใหญ่ไปจากค่าเดิมคือ100เนี่ยไปที่109นะครับก็คือมันจะใหญ่ขึ้นไปนิดนึงแล้วก็จะเด้งกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับก็คือ100ครับใน keyframe จุดที่3ผลที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้ครับเหมือนกับเป็น pop-up ที่เด้งขึ้นไปแล้วก็กลับเข้ามาอยู่ในตำแหน่งเดิมประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็กลับออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ครับแล้วเราก็จะมากำหนดการเคลื่อนไหวให้กับตัวข้อความกันบ้างนะครับในส่วนของตัวข้อความเนี่ยผมก็จะกำหนดให้มันเด้งขึ้นมาลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่าตามกันมานะครับโดยที่ไม่ได้เด้งขึ้นพร้อมกันนะครับโอเคครับต่อมาเราก็จะกำหนดการเคลื่อนไหวให้กับตัวข้อความนะครับก็ เข้าไปที่หน้าปรับแต่งครับ เหมือนเดิมครับ เราจะเลื่อนตัวแถบเวลาตัวนี้นะครับ มาไว้ที่จุดเริ่มต้นก่อน แล้วก็ก่อนที่จะกำหนดคีย์เฟรมให้กับตัวข้อความนี้นะครับ ผมจะเลื่อนแถบเวลาตรงนี้นะครับ มาเริ่มต้นที่เฟรมที่ 3 นะครับ ซึ่งเป็นจังหวะที่ตัวฟองข้อความเนี่ยมันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็แตะปุ่มบวกครับ เพื่อกำหนดคีย์เฟรมในจุดแรกนะครับ จุดแรกนะครับ อย่างที่บอกก็จะกำหนดให้เหมือนกันเลย ก็คือตัวข้อความเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ 0% แบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้งหน่วงเวลาเท่ากันกับตัวฟองข้อความอันแรกนะครับ ก็คือ 3 เฟรม เลื่อนมา 3 เฟรมครับ 1 2 3 แล้วก็เราจะปรับให้ข้อความเนี่ยใหญ่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ โดยผ่านตัวเลข 100 ไปนะครับ เพราะว่า 100 เนี่ยจะเป็นค่าดั้งเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะปรับมาสัก 100 ตัวเลขเท่ากันคือ 109 นะครับ เอาเท่ากันก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่นะครับ ไม่มีค่าตายตัว เพียงแต่ว่าหลักการก็คือให้มันใหญ่กว่าค่าเดิมของมันที่เป็น 100 เนี่ยมาสักนิดนึงครับ เพื่อที่ให้เกิดตัวลูกเล่นก็คือเหมือนกับใหญ่ขึ้นแล้วก็เล็กลงนะครับ ใน3 คีย์เฟรมที่เราจะกำหนดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คีย์เฟรมจุดที่ 3 ก็เลื่อนไปอีก 3 เฟรมนะครับ แล้วก็รีเซ็ตให้มันไปอยู่ที่ 100 คือค่าเดิมของมันนะครับ ผลที่ได้ก็คือเดี๋ยวเรากลับออกไปดูกันเลยนะครับ ที่หน้าไทม์ไลน์ นี่ฮะจะเห็นว่ามันจะแสดงผลเหมือนกันเลยทั้งตัวเลเยอร์ที่เป็นฟองข้อความกับตัวเลเยอร์ที่เป็นข้อความนะครับ แต่ว่าต่างกันแค่หน่วงเวลาคือ 2 เฟรมเท่านั้นเองนะครับ ลองดูนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ในการกำหนดการเคลื่อนไหวให้กับตัวข้อความกับตัวฟองข้อความที่โหลดไปใช้งานนะครับ ก็แล้วแต่เลยว่าจะกำหนดให้มันเคลื่อนไหวหรือว่ามีการแสดงผลยังไงนะครับ ก็ใช้ตัว Keyframe นี่แหละครับในการกำหนดการเคลื่อนไหว เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเอาไปใช้งานก็มาที่เมนูส่งออกนะครับ แล้วก็ไปเลือก Movie ครับ เลือก Photo ก่อนที่เราจะ Export นะครับ ตรงนี้ให้มาเปลี่ยนเป็น HEVC with Transparency นะครับ เป็นการเซฟตัวฟองข้อความอันนี้เป็นพื้นหลังโปร่งใสนั่นเองเพื่อที่จะได้เอาไปใช้งานได้ง่ายๆนะครับ จากนั้นก็มาเปลี่ยนตรง Resolution ตรงนี้ให้เป็นค่า 4K เลยก็ได้ครับ แล้วก็ Export ครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้ไปดูวิธีการเอามาใช้งานนะครับ ผมก็จะไปนำตัวคลิปวิดีโอตัวอย่างสักหนึ่งอันแล้วกันนะครับ มาใช้งานโยนลงมาเลย แล้วก็ไปเอาตัวไฟล์ที่เราเซฟเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะอยู่ในคลังรูปภาพอันล่าสุดเลยคืออันนี้นะครับ ลากลงมาได้เลย จะเห็นว่ามีความยาว 3 วินาทีตามที่เรากำหนดเลยนะครับ แล้วลองดูครับเห็นไหมครับ เราสามารถที่จะเข้าไปนะครับที่หน้าปรับแต่งแล้วก็ปรับไซส์ตรงนี้นะครับ เพื่อปรับขนาด แล้วก็จัดวางตำแหน่งตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ลองดูครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการกำหนดการเคลื่อนไหวนะครับ ให้กับตัวเทมเพลตฟอร์มข้อความที่แจกให้กับเพื่อนๆไปนะครับ ก็หวังว่าจะทำตามกันได้ไม่ยาก แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามาชมในคลิปนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับคนที่ใช้งานแอป lumafusion ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง 853 Cut Media ช่องนี้ไว้ด้วยสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ